สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมเซลต้น Bigcar นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ ชมสต็อกรถ Honda Civic FC ที่เยอะที่สุดในถนนกาญจนาภิเษกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราตามมาชม กับผมได้เลยนะครับ คันแรกเลย อย่างคันแรกสีขาวคันนี้นะฮะสีขาวคันนี้ ก่อนจะไป FC เรามา FE ก่อน เพราะเราต้องมีของดีให้โชว์นะฮะคันนี้สีขาวนะครับเป็น Honda Civic เอฟ อี หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่แค่ สองหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ สีขาววันนี้นะครับผม ทาง Bigcar นะครับ เสนอขายในราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ รถป้ายแดงตอนนี้ไม่มีของนะครับรุ่นนี้นะ ท่านลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้ Civic โฉมนี้นะฮะตัวใหม่นี่นะฮะ ติดต่อเราที่ Bigcar ได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้จะพาชมสต็อกให้เห็นรถ ทั่วๆเลยนะครับ อย่างคันต่อไปเนี่ยคันต่อมานี่นะฮะ Civic FC สีน้ำเงินนะครับผม คันนี้นะฮะปี สองพันยี่สิบ เลย ยี่สิบ นะฮะ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ใช้งานมาน้อยมาก หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโล หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลครับคันนี้ อูราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สีน้ำเงินนี่นะฮะสวยหล่อมาก นี่ล้อแม็กเดิมเลยนะครับ โอ้โห กระจังหน้าโครเมียมนี่นะฮะอย่างสวยอย่างเท่เลยนะครับอ่าตามมาดูกับผมเลยคันต่อมา คันต่อมาคันนี้นะฮะ คันนี้เป็นตัว อี แอล นะครับปี สองพันสิบหก คันนี้ราคาแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ Honda Civic FC นะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม เลขไมล์ใช้งานมา หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะครับสีขาวคันนี้นะฮะ สภาพสวยเงเดิมมากๆอันนี้ไลฟ์สดๆไลฟ์ให้เห็นเลยว่านี่รถ บรรยากาศฝนเพิ่งตกนะครับเพิ่งหยุด แต่เราต้องการที่จะให้ลูกค้าเห็นสต็อกว่าเรามีรถเยอะขนาดไหนนะฮะ อย่างคันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะฮะ คันนี้ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ใช้งานมานะฮะ หนึ่งแสนห้าพัน กิโล นะหนึ่งแสนห้าพัน กิโลพูดผิดครับมันนี้ไม่ใช่ เจ็ดแสน คันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะ คันนี้ปี สองพันสิบหก สีเทาเข้มๆนี่นะฮะ ไม่แสนห้าพันกิโลเท่านั้น สนใจติดต่อที่ Bigcar ได้เลยอ่าส่วนคันแดงนี่นะฮะ คันแดงคันนี้ครับปี สองพันสิบแปด คันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ คันนี้วิ่งมา เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะพาชมหลายๆคันเพราะว่าสต็อกเยอะเยอะมากนะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Civic FC นะครับ คันนี้ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ใช้งานมา หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะสีดำคันนี้ สวยๆเลย แม็กหล่อๆเลยนะแม็กหล่อๆเลยนะครับ โอ้ย เยอะจริงครับ เยอะจริง นี่ยังไม่หมด ยังมีโซนด้านหลังนะฮะ Civic FC ก่อนจะไป FC กันต่อ คันนี้หล่อๆ ใหญ่ๆเลย เป็นตัวไฮบริดนะฮะ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ทาง Bigcar ขายอยู่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ออกห้างใหม่ๆนะฮะ ล้านเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับผม ใช้งานมา แปดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ สีดำคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวตามมาชมด้านหลังกันต่อนะฮะ ด้านหลังนะครับ คันนี้จะเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ คันนี้ คันนี้ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใช้งานมา เก้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ นี่รถสวยมากๆเลย คันนี้มีหลังคาแก้วซันรูฟด้วยนะฮะ สวยมาก อ่า เรามาตามดู Civic FC กันต่อ อย่างคันนี้นะฮะ FC คันนี้ คันนี้ปี สองพันสิบหก ครับ ปี สองพันสิบหก ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับผม คันนี้สีบอลนี่นะฮะ สวยๆเลย โอ้โห รถ เหมือนเราอยู่โชว์รูม Honda เลยนะครับ ตอนนี้เรากำลัง present แต่รถ Honda เลยนะ อันนี้ก็ Civic FC นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ คันนี้ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน อุ้ย ผม ผมกลัวพูดราคาผิด หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วทำไมราคาถูกจังเลยอ่ะ ถูกมากเลยครับคันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์ แปดหมื่นหกพัน กิโลนะฮะ แต่เป็นตัว E ครับ หนึ่งจุดแปด E ไม่ใช่ อี แอล นะฮะ ราคาก็เลยถูก อยากได้รีบจับจองได้เลยนะครับผม อ่า ดูคันต่อมา คันนี้นะครับ ต่อมาเลย หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ราคาหน้าป้าย หกแสนเก้าพัน ครับ ไม่ขายฮะ ขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ คันนี้ไมล์แสนเก้า ไมล์แท้ครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์เยอะ แต่รถประวัติเข้าศูนย์ตลอด เปลี่ยนอุปกรณ์การใช้งานทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ รถไม่ได้มีปัญหานะครับผม รถสวยการันตีนะครับ ประวัติดีเข้าศูนย์ตลอด อ่า ดูคันต่อมาเลย คันนี้สีน้ำเงินนี่นะครับ สีน้ำเงินปี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปเลยตัว อี แอล นะครับผม คันนี้ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น สีน้ำเงินคันนี้เลยนะครับ เป็นสีแบบหล่อๆเท่ๆเลยนะ นี่กระจังหน้าโครเมียมนี่นะฮะ สวยมาก ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับคันนี้ อ่า เรามาดูคันนี้กันต่อนะ คันนี้ปี สองพัน สองพัน เดี๋ยวนะครับ ขอเช็คแป๊บหนึ่ง คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะ สิบเก้า นะครับ ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ไม่ใช้งานมา หนึ่งแสนห้าพัน กิโล สีน้ำเงินคันนี้นะฮะ สีน้ำเงินคันนี้เลยนะครับ ส่วนคันนี้ คันนี้เป็นตัว Civic Turbo หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo นะครับ สีขาวคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะฮะ ที่ว่าต้องเดินไปดูท้ายเพราะอะไรครับ เพราะว่าหน้ามันคล้ายๆกัน กลัวจะแจ้งราคาลูกค้าผิดนะครับผม เลยต้องดูด้วยความมั่นใจนะครับ โอเค ตามมาดูคันต่อมาครับ จะอยู่ด้านหลังนี่นะฮะ คันนี้ หนึ่งจุดหก เอ้ย หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ คันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะฮะ โอ้โห เยอะมากไหมฮะ ฟังกันเนี่ย คนพูดยังเหนื่อยนะครับ Civic เอฟ ซี นี่นะครับ ลองแพนไปดูฮะ จอดอยู่ทั้งหมดนี่นะฮะ เกือบ ยี่สิบ คัน แต่จริงๆเรามีมากกว่านั้นนะฮะ มีรถจอดอยู่ด้านในนะครับ ที่เป็นสต็อกรอปล่อย ที่เป็น Civic เอฟ ซี นะครับ อยู่ด้านในอีกประมาณ สี่ห้า คันนะครับ ถ้ารวมๆก็ ยี่สิบ นิดๆแหละครับผม อ่ะ เราจบ Civic เอฟ ซี กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมสต็อกรถที่ Big Car นะฮะ แพนไปทางฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นรถโซนอเนกประสงค์นะครับ รถครอบครัว เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับผม ก็จะมีอย่างเช่น Toyota Fortuner นะครับ Ford Everest แล้วก็ Mitsubishi Pajero นะฮะ อย่างคันสีดำที่อยู่ใกล้ๆผมนี่ก็คือ Toyota Majesty นะฮะ เป็นตัวรถตู้ วี ไอ พี นะฮะ วี ไอ พี ตัวนี้จะเป็นตัว Standard นะครับ ตัว Standard สีดำนะฮะ และหลัง Majesty ก็จะมี Hyundai เอช วัน สีขาวคันนี้นะฮะ Hyundai เอช วัน สีขาวนะครับผม ส่วนด้านหลังของ Hyundai เอช วัน สีขาวก็จะมีกระบะ Mitsubishi Titan สี่ประตู พลัสคันนี้นะฮะ นี่แผ่นเข้าไปด้านในเนี่ยฮะ แผ่นเข้าไปด้านในก็จะมีนี่ฮะ กระบะอีกหลายๆรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น Toyota นะครับ ปาเจโร่โฉมเก่านะครับผมนี่นะ มีเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวตามมาชมด้านหลังกันต่อ นี่ครับมีตัว Rocco ตัวใหม่ด้วย Toyota Rocco สีดำคันนี้นะฮะ สวยมากๆแปดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะฮะ ท่านใดชอบรถสวยสไตล์แบบนี้ ติดต่อเราที่ Bigcar ได้เลยนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมสต็อกรถที่ Bigcar นะครับว่าเรามีรถ เยอะมากขนาดไหน รถที่นี่ สองร้อยกว่าคันนะครับสองร้อยกว่าคัน จริงไหมนะฮะตามผมมาได้เลย อย่างตอนนี้กลับมา เรามี Civic โฉมนี้ด้วยนะฮะ ท่านที่กำลังผ่อนไม่ถึง Civic FC แต่อยากได้ Civic ไปใช้ ใช้โฉมนี้ได้ครับสวยๆหล่อๆเหมือนกัน Civic เอฟ บี สี่แสนกว่าบาท ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะฮะนี่นะฮะ Civic เอฟ บี เยอะมากเลยนะครับผมเยอะมาก หลายคันเลย โฉมเก่าก็มีอีก ก่อนก่อนจะมาเป็น เอฟ บี ก็ต้องมี เอฟ ดี นี่นะ เอฟ ดี ก็มีนะครับ เอฟ ดี อ่าแล้วก็เดินตามผมมานิดนึงนะครับ ก่อนจะขึ้นเป็น Civic นี่นะครับ ก็ต้องเป็น City ถูกไหมฮะ นี่ฮะเรามี City ตั้งแต่โฉมเก่านะครับยันโฉมใหม่นะครับ โฉมปัจจุบันก็มี เนี่ย โฉมปัจจุบันนะครับหน้าตาอย่างนี้เลยใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบแล้วเนี่ยสีบอลเนี่ยนะครับปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่นะครับโอ้โห สต็อกรถเยอะมากๆนะครับกล้าบอกแบบนี้เลยนะครับอ่ะตามมาชมกันอีกนะฮะ ผ่าน Honda มานะครับผ่านโชว์รูม Honda มาแล้ว เรามารถยุโรปกันบ้างนะฮะรถยุโรป โซนรถรถยุโรปที่จอดด้านหน้านี่นะฮะก็จะมี Benz เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะฮะตัวนี้สามารถเปิดประตูไฟฟ้าได้นะครับเป็นสไตล์สปอร์ต สไตล์สปอร์ตที่เปิดหลังคาพับลงมาอย่างนี้นะ สปอร์ตเปิดประทุนเท่ๆหล่อๆเลยนะครับผม สปอร์ตไม่ใช่มีแค่คันนี้คันเดียว สปอร์ตก็มีนี่ฮะ สามเจ็ดศูนย์ แซด นี่ก็เป็นสปอร์ตหล่อเท่มากนะครับเป็นเครื่องยนต์ สามพันเจ็ดร้อย ซีซี เครื่องยนต์ที่ใหญ่มากนะครับขับแบบ โอ้หล่อเลยอย่างเท่นะครับผมอยากทราบรายละเอียดราคารุ่นรถปีอะไรนะครับติดต่อเรา Bigcar ได้เลย อ่ะ พามาชมรถคลาสสิกนิดนึงนะครับผมรู้จักไหมครับรถคลาสสิกตัวนี้ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เครื่อง สองพัน สีดำคันนี้ก็เป็น สปอร์ตเปิดประตูไฟฟ้านะครับ เช่นกันนะครับผม สวยมากๆเลยนะฮะโอ้โห นี่ครับโซนรถยุโรปเรา ตัวนี้เป็น C Benz C นะฮะ C สองห้าศูนย์ Coupe หลังคาแก้วซันรูฟสีเทานี่นะฮะ สวยมากๆเลยนี่นะฮะ ตัวซีดานก็มีนะครับ ซี สามร้อย อี สีเทาเข้มๆนี่นะฮะ แล้วก็มี บี เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ สีแดงนี่นะฮะสีแดงนะครับ แล้วก็มี บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ไฟว์ สีดำคันนี้นะฮะรถ เอช ยู วี ใหญ่ๆนี่เลยนะฮะโอ้โห เดี๋ยวจะผ่านชมสต็อกไม่หมดอันนี้ก็จะเป็น Toyota Toyota อะไรเอ่ย ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น Sienta อ่ะ Sienta นะ Sienta นี่นะ แล้วก็จะมี บี เอ็ม Series ห้า ซีรีส์ห้าสีดำนี่ฮะ ห้าสองศูนย์ ไอ นี่นะครับ ห้าสองศูนย์ ไอ แล้วก็หลังๆหลัง บี เอ็ม นี่ก็จะเป็น Toyota Cross สีเทาสีแดงแล้วก็ ซี เอช อาร์ สีน้ำเงินสีฟ้านู่นนะครับ โอ้เยอะมากแล้วก็มี Subaru อีก Subaru ตัวนี้ Subaru อะไรเอ่ย Subaru เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ วี นะฮะเครื่อง สองพัน เบนซินตัว ขับสี่แล้วนะฮะ เอ ดับเบิลยู ดี นี่นะโลโก้นี้บ่งบอกยี่ห้อว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็จะมี รถอเนกประสงค์ของ Honda Honda คือรถอเนกประสงค์เขาจะเป็น ซี อาร์ วี นะฮะ ซี อาร์ วี ขับสี่นะครับ สีออก เทาเทาฟ้านี่นะครับแล้วก็ เอช อาร์ วี นะครับแล้วก็มี ซี อาร์ วี สีดำนี้นะฮะโอ้นี่ฮะโซนรถที่เตรียมปล่อยนะฮะก็จะจอดอยู่ด้านนี้นะฮะ ที่มีโบวางอยู่นี่นะครับ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าอ่าเดี๋ยวเราตามมาชมสต็อกอีกกันอีกนะฮะยังมีอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวท่านจะไม่เชื่อกันว่าที่ Bigcar มีรถสองร้อยกว่าคันจริงหรือเปล่านี่นะฮะ นี่ฮะโซนรถเล็กๆของ Honda Honda Jazz รถยอดนิยมนะครับผมสำหรับวัยรุ่นเลยที่กำลังอยากได้รถแล้วเป็นรถคันแรกนะครับ สองแสนกว่าบาทนะฮะสีเหลืองๆนี่นะครับ สามแสนกลางๆนะครับโฉมใหม่หน่อยนะครับ นี่สองแสนกว่านะครับโฉมเก่าสีขาวด้านหลังนี่นะครับ แล้วก็มีโฉมหน้าใหม่หน่อย สีขาวนี่ก็สี่แสนกว่านะฮะ ห้าแสนกว่าบาทโฉมใหม่นะ ห้าแสนนิดๆโฉมใหม่นี่นะครับ อยู่โซนนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ บี โอ อาร์ Max ก็มีนะฮะ City ซี เอ็น จี นะครับจากโรงงานก็มี นะครับผม Toyota Wish นะฮะที่เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับ ที่เป็นรถ ยอดนิยมในยุคในอดีตนะครับก็ยังมีขายอยู่นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ราคาไม่แพงมากนี่ก็ สองแสนกว่าบาทนะครับ นี่ Avanza Toyota Avanza รถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับเบาะสามแถว ก็มีฮะเนี่ยเครื่องพันห้าตัว S เลยตัวท็อปเลย สีดำนะครับ แล้วก็นิสสันจุก นิสสันจุกสีขาว รถ เอช ยู วี เหมือนกันนะครับ ส่วนโซนด้านนี้ก็จะมี นี่ฮะ ด้านหน้า Space Wagon ก็จะเป็นตัว Honda เดี๋ยวแป๊บนะฮะนึกรุ่นไม่ออก Honda Odyssey นะฮะสีสีออก ขาวมุกนะขาวมุกขาวมุกนวลๆนี่เลยนะครับขาวมุกสวยๆนี่เลยเป็นรถอเนกประสงค์ และหลัง Honda Odyssey นี่ก็จะเป็น Mitsubishi Pajero สีบอลนี่นะฮะเอ้ยไม่ใช่พูดผิดครับ Mitsubishi Space Wagon ครับ มาติดปากติดปากนะแล้วก็นี่ฮะ Toyota Camry Extremo นะครับผม ตัวไฮบริดก็มีนะฮะ โฉมเก่า Camry โฉมเก่านี่มีโอ้รถเยอะมากเลยฮะ สองจุดสี่ วี Camry คันนี้ก็มีฮะ Toyota Altis เราก็มีรถตลาดนะฮะรถที่ว่าค่อนข้างทนมาก ที่วิ่งตามท้องถนนเยอะมากคือพวกแท็กซี่นะฮะรถ Altis เนี่ยนะแต่อันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับอันนี้รถบ้านรถบุคคลใช้นะครับผม อ่ะหลุดจากโซนนี้มามาดูด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังนี้ มีรถหลากหลายมาก นี่ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับที่เห็นเป็นแอ่งน้ำนี่คือฝนตกหนักมากนะครับแต่วันนี้เราตั้งใจตั้งใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเราจะทำการไลฟ์สต็อกให้ลูกค้าเห็นว่าเรามีรถอะไรขายบ้าง อย่างคันนี้ก็เป็นตัว Ford Fiesta สีขาวนี่นะ คันนี้แสนกว่าบาทนะครับอันนี้ป้ายราคาไม่ใช่นะป้ายราคาเป็น เอ็ม จี คนละคันกันไม่เกี่ยวกันกับคันนี้นะฮะ อ่า Ford Fiesta สีขาวนะครับ นี่ แล้วก็ Suzuki Swift นะครับสีขาวแล้วก็มีด้านในนะครับโฉมเก่าอีกสองคัน สีขาวกับสีแดงนี่นะฮะโอ้โซนรถรถเยอะมากๆเลยแล้วก็จะมีพวกรถห้าประตูที่เป็นของนิสสันเขา นิสสันโนตครับนิสสันโนตห้าประตูสีดำ นะนิสสันโนตสีบอลนะครับ นิสสันอเมร่าสีบอลนิสสันอเมร่าสีดำนะฮะ และก็นิสสันอเมร่าโฉมใหม่นะครับสีส้มนี่นะฮะ โหเยอะมากๆเลยนะครับ อ่าเดินเลี่ยงน้ำมานิดนึงนะ เดี๋ยวพาชมให้เห็นให้ให้เห็นครบเลย ว่ารถที่ Bigcar เยอะขนาดไหนนะครับ อ่ามาเจอรถ ไฮบริดตัวนี้ ไฮบริดตัวแรกของ Toyota เลยฮะก็คือ Prius Toyota Prius Hybrid ที่เป็นรถห้าประตูสีขาว สภาพสวยอยู่เลยนะครับสวยมากๆเบาะหนังด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ฮะ Vios Yaris อยู่แถวๆนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็น Vios โฉมใหม่นะฮะเนี่ยจอดติดๆกันเลยเพราะรถตอนนี้รถเราเยอะเข้ามาสต็อกเยอะมาก อัดมาแน่นเลยเพื่อลูกค้า Bigcar เลยนะครับ Yaris ตัวเก่า Yaris Ativ มีให้เลือก อยู่เยอะมากๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยอยากได้รถไปใช้เชิญที่เราเลย Bigcar มีให้ท่าน ทุกรุ่นทุกแทบจะทุกยี่ห้อแล้วครับตอนนี้ มีมาหมดเลยเนี่ยผมเดินให้ดูให้แพนได้เห็นเลยนะครับว่ารถเยอะมากจริงๆนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นรถรุ่นใหญ่ของนิสสันนะครับก็จะเป็นพวกเทียน่า เทียน่าโฉม ประมาณปี สิบสี่ สิบห้า นี่นะครับ เอฟ วี เอ็กซ์ วี นะแล้วก็โฉมเก่านะครับนี่โฉมเก่า มีอยู่สามคันครับนิสสันเทียน่า ชอบโฉมไหน ติดต่อ Bigcar เราได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยโซนแถวนี้ก็จะเป็นพวก Toyota Vios Toyota Yaris นะครับ เนี่ยฮะโฉมเก่าโฉมใหม่มีหมดเลยฮะ แล้วก็ Mazda นะฮะ Mazda Mazda สอง ห้าประตูนะครับนี่มีอ่าไหนเอ่ยเอ่ยมา Mazda นะนี่ Mazda ไม่ได้มีแค่สองคันนี้ Mazda นี่ฮะ อันนี้คือโซน Mazda ด้านหน้าโซน Honda โชว์รูม Honda ด้านนี้โชว์รูม Mazda ครับ ที่ผมบอกโชว์รูม Mazda ท่านดูนี่ฮะ Mazda ตรงนี้ยี่สิบกว่าคันนี่ฮะ Mazda สองมีทั้งโฉมเก่าโฉมใหม่นะครับห้าประตูก็มีนะครับสี่ประตูซีดานก็มีนะครับแล้วก็ตัวใหม่ของ Mazda ก็คือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นี่ก็มีนะฮะ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ซี เอ็กซ์ ห้า ก็มีนะฮะเป็นรถอเนกประสงค์รถ เอส ยู วี นะฮะรถใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ Mazda สองตัวใหม่เนี่ย สวยๆเลยแต่งมานะครับนี่ตีท่อคู่นี่เลยนะครับ อู้เยอะมากเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกนิดนึงนะครับผม สำหรับ ท่านไหนนะครับ ที่กำลังหารถยนต์มือสองคุณภาพดีนะครับ ในฝั่งกาญจนาภิเษกนะครับผมต้น Bigcar นะครับแนะนำเต็นท์รถขนาดใหญ่โชว์รูม Bigcar ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับเยื้องๆกับเดอะมอลล์บางแคนะครับหรือตรงกันข้ามนะครับกับปะปลา ภาษีเจริญนะครับผม มาไม่ยากนะครับอยู่ กับใกล้ๆกับเกือกม้าเลยเกือกม้ากับรถนี่นะฮะหรือว่าติดต่อเซลล์ ทีมงานฝ่ายขายเราได้นะครับที่ Bigcar อย่างผมต้น Bigcar นะครับติดต่อสอบถามเรื่องจัดไฟแนนซ์ หรือจะเข้ามาชมรถที่ร้านนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หนึ่ง สอง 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 ได้ตลอดเลยนะครับ ทุกท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามชมนี้คลิปนี้นะครับอยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานฝ่ายขายทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามชมคลิปกันครับไว้โอกาสหน้าผมจะพา ไลฟ์ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ